หลังจากที่เฮาเบิ่งคณะผู้ใหญ่ไปแล้ว เฮาเบิ่งน้องๆ นักเรียนนักศึกษาเนาะพี่น้องเนาะ
เสมอมัน
โรงเรียนบ้านสังสร้าง
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี
อีกฝั่งหนึ่งอยู่ไสบาด
กราบสวัสดี
เขาสิย่างมาแบบใดบ่ฮู้ แต่ว่าที่ฮู้ก็คือคณะเซิ้งบั้งไฟ
บ้านหนองไร่
บ้านสังสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ ร่วมด้วยคณะครูคณะอาจารย์ของเฮา
นั่นก็คือประเพณีบุญบั้งไฟเดือน
แล้วก็ผู้เบิ่ง
ซึ่งในมื้อนี้
ผู้ชมผู้เชียร์ทั้งหลาย ป้ามีจำบ่ได้เลยเด้ เป็นลูกเป็นหลานนี่จำบ่ได้เด้นี่ เออ แต่งหน้าเปิ้นเวิน
เพชรหงสี ท่านผู้อำนวยการรอง ท่านรองผู้อำนวยการขัตติยาทวนนอก ได้นำ
คณะครูอาจารย์ถ่ายรูปนำกัน
นักเรียน
คณะครูอาจารย์ถ่ายรูปนำกัน แล้วก็
แม่บ้าน
การนี้ก็มีส่วนร่วมกับชุมชนเนาะพี่น้องเนาะ มีส่วนร่วมกับชุมชนที่เฮาได้ให้ความรู้ศึกษาวิชาให้น้องๆ นักเรียนนักศึกษาลูกหลานบ้านเฮา คณะแรก โรงเรียนสังสร้าง เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดนี่ บ่าวมีบ่ฮู้เด้ เพราะว่าอยู่พุ้นอีกฝั่งหนึ่ง เพิ่นบอกว่าถ่ายให้แหน่งามๆ ว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวมีจัดให้ ไป แล่นไปแล้ว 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 กุยตุย กุยตุย พูน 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 เห็นบ่ สวยงามเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สุดจัดอยู่แล้วพี่น้องผม สุดจัดอยู่แล้ว ท่ามกลางผู้ชมหลักหมื่นหลักแสนพี่น้อง ท่ามกลางผู้ชมหลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวเชียวเราพี่น้องผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาหน้าหลายตา มาตอนนี้ยังทันเด้อพี่น้องเด้อ เออ มาตอนนี้ยังทัน พูดกับฟ้อนนำเด้อ งามคือหยังนี่พี่น้อง เดี๋ยวว่ามีสิพาไปชมฟังคุณเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสินำไป ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันบาดนี้ ไหว้งามๆ ลูก
จ้า
ไปเฮา เฮาสิมา เฮาหน้ามึนสะยางเนาะพี่น้องเนาะ เฮาหน้ามึนสะยางท่ามกลางผู้ชมผู้เชียร์ซ้ำนี่ เฮาบ่ต้องอายพี่น้องผม เฮาต้องอยู่หม่องที่มันได้เปรียบ ถือว่าหม่องนี้หม่องเหมาะที่สุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คุณแม่คนสวยของเฮา พูด ที่ถือป้ายนั่นก็คุณครูเด้นั่น งามกายร่าง มาเป็นผู้สาวถือป้าย ผู้ชม หลักหมื่นหลักแสน หลักหมื่นหลักแสน อันนี้แค่ระดับหมู่บ้านนะ เพราะว่าเป็นคณะที่คน ที่คณะเซิ้งที่มันดูดีเร้าใจ เขาก็มาเชียร์ลูกเชียร์หลาน ตอนนี้บ่าวมีก็สิปล่อยให้บรรยากาศลั่นไปเรื่อยๆ เด้อ พื้นที่มี ทุกอย่างมีพร้อม มันก็เบิดเท่านั้นแหละ นี่ก็ถือเป็นลูกค้าประจำบ่าวมีเด้น้องๆ ลูกหลานเฮาก็ได้ เบิ่งแล้วก็น่าดูชมพี่น้องผม เบิ่งแล้วก็น่าดูชม คณะกลองยาวหยังล่ะ ลูกอีสาน หลานทรายมูล เอาเบิ่งกันทั้งจังหวะช้า จังหวะเร็ว เป็นคณะน้องๆ นักเรียนลูกหลานชาวบ้านสร้าง ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร อ้าว อ้าว ร่วมขบวนเลยเว้ยเฮ้ย ว้าว ว้าว เอาตำลงไป ตำลงไป ไผสิกินนำ ไผสิกินนำเพิ่น เราก็ทำไปเรื่อยๆ ใช่ กดวิดีโอ เฮ้ย กดไปเป็นชุดอย่างเงี้ยดีแล้ว เยอะ มันจะได้ประมาณ 2-3 นาทีก็เอา ไผสิกินนำคุณครู มีแต่ชูรส มีแต่ชูรส เดี๋ยวหมดแล้วก็กดใหม่ได้ นี่ยังอัดอยู่ เห็นไหม มันก็ขึ้นส่ง เห็นไหม ก็ส่งไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาใหม่ ว่าง ว่าง ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้กดวิดีโอ กดอัดเลย เห็นไหม ถ่ายเอาได้ ย่างไปก็ได้ตั๊ว อ่ะ ฝากไว้กับน้องๆ นักเรียนชาวบ้านซำซาง นักเรียนชาวบ้านซำซาง ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร อ่ะ ฝากไว้ด้วยความอกความใจพี่น้องผม ไม่เอาครับ ชิมไหมคะ ชิมไหม ชูรส 2 กิโล ชูรส 2 กิโล เกินไป